ขนาดอากาศร้อนนะครับผมยังมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับวัดอรุณนะครับผม ว้าวพี่น้อง นี่ครับก็จะมี นักท่องเที่ยวเข้ามากันเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะ ตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่วัดอรุณนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่วัดอรุณอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับว่าจะ มี นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติมาใส่ชุดประจำชาติไทยหรือว่าชุดไทยนะครับว่าจะเยอะไหมนะครับช่วงประมาณบ่ายสองแต่ว่าอากาศตอนนี้นี่ ร้อนมากครับผม <laughs> ร้อนจริงๆนะครับไม่รู้ว่ากี่องศานะครับผม นี่นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายสองนะครับผม อากาศก็ร้อนแล้วก็แดดมากครับผม แต่ว่าชาวต่างชาตินี่มากันเรื่อยๆนะครับ
怎么拍呀？
ขนาดอากาศร้อนนะครับผมยังมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับวัดอรุณนะครับผม ว้าวพี่น้อง มีแต่ชาวต่างชาตินะครับที่มาใส่ชุดไทยนะครับผม ว้าวมาร้านนี้ครับผม ส่วนมากก็มีแต่ชาวจีนนะครับ เยอะจริงๆนะครับผม
แต่มันคิดยากไงคิดตังค์ลำบาก
มาดูด้านนอกกันครับ ด้านนอกนี้คือคืนเลยนะครับ อันนี้ก็จุดทางเข้านะครับผม อันนี้ก็จุดทางเข้าครับผม
เข้า จะไปเข้าตรงไหนอ่ะ
โอ้โหแดดร้อนมากครับผม เที่ยงเที่ยงนะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวนี่มากันแบบล้นหลามเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ชาวต่างชาติก็มากันเรื่อยๆนะครับ ไม่ขาดสายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวน่าจะเข้าร่มหมดนะครับ เพราะว่ามันแดดร้อนจริงๆนะครับ นี่ครับก็จะมี นักท่องเที่ยวเข้ามากันเรื่อยๆนะครับผม
Per logica Muni.
นี่นะครับร้อนมากครับผม โอ้โหร้านนี้ขายดีมากครับผม เป็นร้านกาแฟนะครับกาแฟวัดอรุณนะครับผม ร้านนี้นะครับ ขายดีมากครับผมอากาศร้อน <laughs> ร้อนจริงครับวันนี้ แอดมินตอนนี้เหือไหลนะครับ นี่ครับชาวต่างชาติ มีแต่ชุดไทยทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าแอดมินไม่เคยลองใส่ซักทีนะครับ ก็มาเรื่อยๆอยู่วัดอรุณนะครับแต่ว่าไม่เคยลองใส่นะครับ นี่ครับร้านกาแฟวัดอรุณนะครับขายดีมากนะครับอากาศร้อนวันนี้ นี่ครับก็จะมีที่ให้นั่งแบบนี้นะครับ จะมีที่ให้นั่งแบบนี้นะครับซิลๆนะครับ เรามาร้านนี้ก่อนครับผม วัดอรุณนี้ก็ แปลกนะครับใครที่ทราบข้อมูลนะครับเพราะว่า เป็นแบบ ศิลปะจีนปนอยู่ด้วยนะครับสำหรับวัดอรุณนะ นี่ครับ วัดอรุณทำไมเนาะ จะมีศิลปะจีนปนอยู่ด้วยนะครับใครที่ทราบข้อมูลก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นวัดไทยก็ต้องเป็นศิลปะแบบไทยนะอันนี้มีของจีนด้วยนะครับผม ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ออกมาทางนี้ก็จะมีร้าน ร้านขายเครื่องดื่มครับนี่ก็ชุดไทยนะครับผม นี่ครับชุดไทย โอ้โหนักท่องเที่ยวครับ ว้าวพี่น้อง นี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนะครับผม เข้าไปในวัดอรุณแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือครับผม นี่จะเราจะข้ามฟากไปฝั่งนั้นนะครับผม ค่าโดยสารข้ามฟากก็ห้าบาทครับผม นี่ครับ คนหนึ่งครับ โอ้ อากาศร้อน โอ้ ร้อนมากพี่น้องมือเนี่ย สู้แดดจริงๆนะ <laughs> ก็มีลมอยู่ครับ แต่ว่าร้อน มีลมอยู่แต่ว่าร้อนนะครับ โอ้โห เหือ เหือไหลไข่ย้อยเลยครับผม ว้าว อันนี้เรือสามสิบบาทเขาก็เพิ่มราคานะครับ เพราะว่าน้ำมันมันแพงครับผม <laughs> ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบบาทนะครับ จากสามสิบก็เพิ่มขึ้นสี่สิบบาท ช่วงนี้น้ำมันแพงครับผม นี่นะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปสวัสดีครับ